สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกท่านมาทำเมนูหมูกรอบค่ะ หมูกรอบสูตรนี้นะคะ ไม่ง้อแดดค่ะ ไม่ต้องตากแดด และก็ไม่ง้อเตาอบเลยนะคะ วิธีการทำจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การเลือกหมูแค่เลจะเลือกเป็นหมูสามชั้นค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย หมูสามชั้นเนี่ยเขาจะมีความมันที่ข้างบนเนี่ยน้อยนะคะ เหมาะกับการทำหมูกรอบ เวลาทำหมูกรอบออกมาแล้วจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ เมื่อน้ำเดือดเราก็ทำการลดลงค่ะ ลดไฟลงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำหมูนะคะลงไปต้มเลยค่ะ ให้นำทางหนังนะคะลงไปเอ่อลงข้างล่างเนาะ นี่ค่ะ ให้นำส่วนหนังนะคะลงไปข้างล่างด้านล่างค่ะ เราจะใช้เวลาต้ม สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อเราต้มจนครบเวลา สิบ เอ่อ สิบห้า นาทีแล้วเนาะด้านล่าง เราจะไม่กลับเอาด้านหน้าไปต้มให้สุกนะคะ เพราะว่าถ้าด้านหน้าสุกเนี่ยเวลาเราเอาไปทำหมูกรอบจะทำให้เนื้อนะคะ ไม่อร่อยเนื้อมันเหนียวมันแข็งเนาะ เราจะวักนะคะ ใช้ทัพพีวักน้ำร้อนค่ะ นี่ค่ะ วักแล้วก็ราดบนเนื้อหมูนะคะ แค่นี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการ เอาออกได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราต้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้หนังหมูเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาทำการหั่นขวางแบบนี้ค่ะ เมื่อหั่นเสร็จออกมาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้หมูแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่มาใส่เกลือกับน้ำส้มกันค่ะ ใส่มือแล้วก็ทำการทาก็ได้นะคะเนี่ย จากนั้นนะคะก็จะเป็นเกลือป่นค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะน้อยๆนะ เพราะว่าเกลือป่นพวกนี้มันจะเค็มเนาะ เกลือป่นน่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ทาลงไปที่ผิวของหมูได้เลยค่ะ ค่ะ ทาลงไปที่ผิวของหมูได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ แช่ในช่องปกติ ไม่ต้องแช่ในช่องแข็งนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องงอพวกเครื่องอบด้วยเนาะ ค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นทั้งถาดเลยนะคะ ค่ะ นำมาแช่ในตู้เย็นได้เลย เราจะแช่ไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนค่ะ ค่ะ หรือว่าหนึ่งวันนะคะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทอดหมูกรอบกันเนาะ นี่ค่ะ ก็ครบเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำหมูนะคะ ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ เอาออกไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือหมูที่เราเอาออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ หลังจากที่แช่ไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเอาหมูออกจากตู้เย็นนะคะ เราก็ทำการใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ ซับให้เขาแห้งนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นเขาก็จะชื้นน้ำเนาะ เราจะทำให้เขาแห้งค่ะ ถ้าเขาไม่แห้งเนี่ย ถ้าเขายังเอ่อน้ำเยอะนะคะ เวลานำไปทอดมันจะระเบิดนะคะ เราต้องตั้งพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ซับแบบนี้ให้เขาแห้งน้ำก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ เพื่อป้องกันการระเบิดของน้ำมันเนาะ นี่ค่ะ แค่เลยจะซับด้วยทิชชู่แล้วก็ตั้งพักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนำไปทอดให้เขาไม่มีน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราทำการใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วก็ทำการทอดกันเนาะ ถัดไปนะคะ แค่เลยจะใส่ตะเกียบลงไปสองอันค่ะ หักหน่อยนะคะ เขาจะยาวไปเนาะ ใส่ลงไปรองก้นเพื่อไม่ให้หมูกรอบของเราติดกระทะเวลาทอดนะคะ ถ้าหนังหมูทางหนังหมูเพราะว่าเวลาเราทอดเราจะต้องเอาด้านหนังลงเนาะ ถ้าเอาด้านหนังลงแล้วมันติดกระทะจะทำให้ไม่ฟูค่ะ เราต้องหาอะไรรอง ซึ่งแค่เล็กก็จะใช้เป็นตะเกียบนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะนำหมูลงไปทอด ให้พลิกเอาด้านหนังลงนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะทอดรอบแรกนะคะเดี๋ยวแค่เลยจะให้ดูนะคะนี่ค่ะ ทอดรอบแรกเราจะให้หนังฟูประมาณนี้เนาะเมื่อได้หนังฟูประมาณนี้แล้วนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะตักออกไปพักให้เย็นเลยเราจะทำการทอดสองรอบค่ะ ตักออกไปพักให้เย็นได้เลยนะคะ นี่ค่ะหนังเริ่มฟูแล้วนะเดี๋ยวเวลาเราทอดรอบที่สองเขาจะฟูมากกว่านี้อีกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพักไว้ให้เขาเย็นนะคะปิดไฟด้วยค่ะ เมื่อหมูที่เราพักไว้เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไฟ ทอดรอบที่สองกันค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ จากนั้นก็นำหมูลงไปทอดโดยเอาด้านหนังลงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเราก็จะพลิกดูนะคะถ้าข้างล่างเนี่ยค่ะเริ่มฟูเริ่มกรอบแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะฟูมากเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการกลับเอาด้านเนื้อนะคะลงมาทอดค่ะ นี่เห็นไหมคะกรอบมากเอ่อฟูมากเลยนะคะเนี่ยด้านหลังนะ ฟูน่าทานมากเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะทอดด้านหน้าสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดตรงเนื้อเนี่ยให้เขาสุกสักหน่อยนะแต่ไม่ต้องสุกมากนะถ้าสุกมากเวลาเรานำไปทำอาหารอย่างอื่นจะทำให้แข็งกระด้างไม่น่าทานเนาะ ค่ะตรงเนื้อเนี่ยแค่เลยจะไม่เอาสุกมากเนาะเพราะว่าเราจะนำไปทำกับข้าวต่อนะคะแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ทำการตักออกได้เลย นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะหมูกรอบนะคะกรอบมากเลยนะคะหนังฟูมากเลยนะคะเนี่ยทำง่ายๆค่ะสูตรนี้นะคะไม่ไม่ต้องไม่ต้องตากแดดนะคะแล้วก็ไม่ต้องง้อเตาอบด้วยเนาะเราเอาไปแช่ตู้เย็นหลังจากเอาออกจากตู้เย็นก็ซับน้ำแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งเพื่อป้องกันเวลาเอาไปทอดเขาจะได้ไม่ระเบิดนะคะน้ำมันได้ไม่ไม่ระเบิดเนาะค่ะก็เป็นวิธีทำง่ายๆยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเคเลด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ